สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Dove Jammer นะครับ ช่องนี้จะเป็นการเคลียร์ท่า BODYJAM แต่ละ volume นะฮะ วันนี้ก็จะเป็นการเคลียร์ท่า BODYJAM volume ที่ หนึ่งร้อยหก นะครับ ผมจะอธิบายในแบบฉบับที่ให้ทุกคนเข้าใจง่ายๆนะฮะ เราจะไม่ใช้หลักการเยอะ เราจะเน้น detail ของท่าทุกท่าที่เอามารวมกันนะครับก่อนจะไปรับชมนะฝากทุกคนกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดไลค์ให้กับคลิปผมด้วยนะฮะอันนี้เป็นช่องใหม่นะฮะเพราะว่าช่องเก่านี้โดนเรื่องของลิขสิทธิ์เพลงไปนะฮะช่องนี้ก็อาจจะไม่ได้ใส่เพลงของของ BODYJAM แล้วนะฮะก็จะเป็นการเคลียร์ท่าอย่างเดียวนะฮะเพื่อนๆก็เอาท่านะครับที่ผมสอนวันนี้นะครับไปใช้ในคลาสจริงๆนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆดูจบเพื่อนๆเต้นได้แน่นอนครับทันเพื่อนแน่นอนไม่ต้องห่วงนะฮะคลิปนี้ก็จะเป็น routine ที่หนึ่งก่อนนะครับท่าแรกนะครับเทคนิคง่ายๆเลยเพื่อนๆต้องเริ่มจากการ leg curl ก่อนเคยเต้นแอโรบิกไหม leg curl เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกแล้วเราก็ใส่พร้อมกับมือครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดแค่นี้เองครับสองข้างเห็นไหมยกเวียงยกเวียงอันนี้ง่ายๆนะครับพอเพลงมันเริ่มมันแล้วเนี่ยเราอยากเต้นท่านี้ให้แรงขึ้นก็จะใส่การกระโดดเข้าไปนิดนึงครับเห็นไหม ปัง ปังเห็นไหมโดดเวียงโดดแล้วเวียงแค่นี้เลยนะครับง่ายๆนะแล้วต่อด้วยท่า wave นะครับเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดมือซ้ายขึ้นก่อนนะฮะมือซ้ายขึ้นก่อนก้าวขวาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดนะครับกระดก ข้อมือขึ้นอีกข้างหนึ่งลงสวนทางกันนะซ้ายขึ้น ขวาขึ้นซ้ายขึ้นขวาขึ้นตอนนี้โยกตามจังหวะขาก้าวขวาหนึ่งสองสามสี่ท่าแรกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหันไปด้านซ้ายนะเอาใหม่ฮะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเอาท่าไปก่อนนะฮะพอได้ท่าแล้วเดี๋ยวเราใส่ความหนักความเบาได้เองนะฮะต่อจากท่าเมื่อกี้ที่เวฟนะมือ ยังเป็นมือคนละข้างอยู่นะฮะยังเป็นมือหนึ่งมือซ้ายลงมือขวาขึ้นนะแบมือมาดันมือออกจากอกครับสไลด์หนึ่งสองสามสี่จังหวะที่ห้ายกแขนพร้อมกับเปิดเข่าซ้ายไปด้านข้าง หกเจ็ดแปด แบบนี้นะฮะเอาไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอันนี้หกจังหวะเท่านั้นเองนะฮะขาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกก้าวขาซ้ายไปด้านข้างนะมันจะต่อท่าเมื่อกี้ท่าเวฟนะ หนึ่งหก เจ็ด แปดสไลด์หนึ่งสองสามสี่ห้าหก แค่นี้เองนะครับสไลด์แล้วก็ไปด้านข้างนะโดดแล้วก็สไลด์ไปด้านข้างจังหวะที่เราโดด มันจะเปิดเข่าอย่างนี้นะ ปึ๊บพร้อมที่เราจะก้าวไปด้านซ้ายนะฮะ ต่อเอาเอาเอาสามท่ามารวมกันนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดดันหนึ่งสองสามสี่ห้าหก นะฮะจังหวะที่เราเวฟอย่างเงี้ย สี่ครั้งใช่ไหมหนึ่งสองสามสี่เนี่ยมือเรามันอยู่อย่างนี้อยู่แล้วทุกคน หนึ่งสองสามสี่เราก็แค่ดันออกมา โดดสไลด์ ง่ายมากนะฮะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกต่อจากท่านี้นะครับมันจะเป็นจังหวะกระโดดสามครั้งทุกคน หนึ่งสองสามปั้ง หนึ่งสองสามปั้ง อันนี้จังหวะเนี่ยมันจะมันจะคล่อมกันนิดนึงเพราะนั้นทุกคนต้องฟังจังหวะเพลงดีๆครับมันจะเป็นจังหวะแบบนี้นะ ถ้าคนนับตามจังหวะเพลงจะเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดและแปดหนึ่งสองสามและสี่ห้าเห็นปะเราจะเด้งอกขึ้นจังหวะที่หนึ่ง กับจังหวะที่ห้า โอเคไหมลองดู เริ่มแต่ท่านี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งและห้าโดดสามครั้งหนึ่งสองสามยกมือด้วย หนึ่งสองสามปั้งอก ปั้ง เห็นป่ะเคลื่อนที่ขวาและซ้าย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเริ่มง่ายขึ้นไหมผมว่าทุกคนเริ่มเข้าใจท่ามากขึ้น ท่าต่อไปครับอีกนิดเดียว ท่าไปหลังจากที่เราโดด ปั๊บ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 มันเป็นการเตะไปข้างหลังนะพูดง่ายๆคือการถีบไปข้างหลังนั่นแหละ หนึ่งสองสามสี่แค่นี้ วาดสะโพกขวา วาบ มาฝั่งนี้เตะขวา หนึ่งสองสามสี่ ปัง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  แล้วก็ต่อด้วยท่า มือขวามาหน้าครับมือซ้ายชี้มันประมาณข้อพับเรานะประมาณแขนแล้วก็ เริ่มจากด้านขวาก่อนขวาแล้วขยับมาด้านซ้าย ปังสี่ที หนึ่งสองสามสี่เห็นไหมมือไปข้างหน้าก้นไปข้างหลังนะ อืมอย่าไปพร้อมกันนะฮะคนละท่าหนึ่งสองสามสี่สี่จังหวะเอารวมกันสองท่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอ่ะลองดูหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโอเค รวมกัน ตั้งแต่ท่าแรก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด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  ช้าๆพร้อมกันเอาอีกทีหนึ่งเริ่มแต่เหวี่ยงแขนนะสามสี่ไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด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 ได้ไปครึ่งหนึ่งแล้วสำหรับท่าใน routine ที่หนึ่งนะครับไปท่าต่อไปกันเลยครับ House Knee นะฮะเริ่มจากขาซ้ายนะมันมีอยู่สอง combo ด้วยกันมันมีสองช่วงด้วยกันช่วงแรกคือยกขาเฉยหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามและสี่หนึ่งสองยกเข่าเฉยสองจังหวะก็คือยกเข่าจังหวะแรกยกเข่าขากว้างจังหวะที่สองยกเข่าวางชิดก่อนแล้วค่อยแยกจังหวะเป็นอย่างเงี้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดและแปดและหนึ่งสองสามและสี่และหนึ่งสองสามสี่และหนึ่งสองสามสี่และหนึ่งสองสามสี่และหนึ่งเห็นไหมยกวางยกแตะแยกยกวางยกแตะหนึ่งสองสามสี่และหนึ่งสองสามสี่และหนึ่งลองใช้จังหวะนี้นะครับดูนะแล้วลองฝึกดูก่อนเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยถ้าเกิดทำเร็วๆ combo ก็จะเป็นอย่างนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดปะปะหนึ่งสองสามสี่ปะปะห้าหกเจ็ดปะปะไปต่อจากท่านี้เลยจังหวะที่หนึ่งตอนแยกขานั่นแหละฮะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งห้าหกแค่นี้อันนี้ง่ายอยู่ไม่น่าจะยากงงแค่ขาอย่างเดียวท่าเกือบสุดท้ายยกแขนขึ้นมาสองข้างมือซ้ายอยู่ที่ไหล่มือขวาอยู่ที่เอวหกจังหวะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเห็นไหมไหล่ไหล่สะโพกสลับกันดูที่มือขวาอย่างเดียวนะไอ้ดูที่มือซ้ายอย่างเดียวนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเริ่มจากไหล่ก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกแล้วลองทำเร็วขึ้นหนึ่งสองสามสี่ห้าจังหวะที่หกมันจะเป็นจังหวะที่เราจะใช้สะโพกเข้าไปช่วยด้วยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกมือเหวี่ยงพร้อมกับดันสะโพกเป็นวงกลมนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหนึ่งสองสามสี่อ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกฮิปมือกับฮิปไปด้วยกันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกลงเฮ้บจบที่ตรงนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกลงเห็นไหมหกทีดูหนึ่งสองสามสี่ห้าหกลงทำให้ครบจังหวะจะได้ไม่งงไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกลงแค่นี้ รวมกับท่าเมื่อกี้โดดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และแปดและหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด จังหวะช่วงสุดท้าย พอนับหกปุ๊บขึ้นเลยนะฮะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และแปดและหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด คือต้องทำเร็วมาก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ลงเลยฮะ มีแค่สองจังหวะสุดท้าย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ลง เร็วมากอันนี้เร็วหน่อยนะมือจะพันๆกันนิดนึงไม่เป็นไรท่าสุดท้าย อันนี้ง่ายครับผมเริ่มจากมือซ้ายก่อนก้าวขวาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดและแปดเสร็จทัด ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกปะปะปะ แค่นี้ เอาชุดหลังก่อนชุดหลัง สองท่าสามท่ารวมกันนะครับชุดหลังนะ ชุดหลังนี่เหนื่อยนะมันโดดอ่ะโดดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดและขึ้นสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดและแปดและหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อันนี้สองรอบอีกทีหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ครับ โอเค ว้าว เป็นไงกันบ้างครับทุกคนเดี๋ยวลองเต้นพร้อมกันช้าๆหนึ่งรอบโอเคไหมหนึ่งรอบก่อนจบรูทีนที่หนึ่งนะตั้งแต่ท่าเหวี่ยงแขนนะพร้อมสาม สี่ช้าๆหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง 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 สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด และหนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง ห้า หก ปะปะปะ อีกทีเดียว ปะปะปะ ว้าว ถ้าเพื่อนมีอะไรต้องการสอบถามไม่เข้าใจตรงไหนนะครับ ไม่เข้าใจตรงไหนสามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้นะครับ แล้วใครอยากให้สอน volume อะไรท่าไหน สามารถคอมเมนต์ได้เช่นกันนะครับ ใครที่อยากมาเต้น BODYJAM นะครับ ด้วยกันนะผมสอนอยู่ที่ Get Fitness นะครับ ตอนนี้สอนอยู่ที่สาขา สายไหมแล้วก็นวมินทร์ครับผมนวมินทร์จะเป็นวันอังคารหกโมงเย็นนะฮะสายไหมจะเป็นวันพุธสองทุ่มแล้วก็วันอาทิตย์ห้าโมงเย็นนะครับ ใครที่สะดวกสามารถเข้ามาเต้นด้วยกันได้ในคลาสมันแน่นอนครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กดแชร์ให้กับ Dove Jammer ด้วยครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ